เอาแก้วมานำเด้อ ถนนมันสั้นแล้วมือเลย เป็นแก้วธรรมดา
หันหันไปเลย
พูดออก
ผมมีหอดเจ็บเลย
ไอ้มแดงอยู่ทางใดไอ้มแดงมีบ่จง
มีอยู่คนอยู่ค่ายไหนอยู่คนอยู่มาอยู่
รอคิวครับ
เพิ่นมาล่ะเพิ่นมาอยู่ไฟน้ำผู้ใดนี่ เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นล่างไว้ตั้งแต่คืนด้วยกันเด้ แดงครับแดงนั่นน่ะแดงกาฬสินธุ์
แดงย่างตลาด
แดงย่างตลาด ข้างไอ้ว่าอยู่หั่น
แดงเขาเราอยู่
แล้วพ่อข่อยย่ำไรข้างไอ้ว่าข้างหัดที่แตกยังบ่บุญยังวัดว่านั่นนั่นจะไปหากลัวปานนั้นว่าซั่น
ถ้ามีเงี้ยนนี่ล่ะมื้อน่ะ
เด้
อ่า
บอกแล้วว่าซ้ำนี่จะไปกลัวเขาบอกว่าจะกลัวซ้ำมื้อ
แต่ว่ามาแต่ลูกสาวว่ะ
แม่นมามาบ่
บ่
ซ้ำนี่จะไปกลัวยัง
บั้งไฟถวายครับ
กูนั่นไปยังบ่ยกหมอแวนมาจูดเลย
จะไปหากลัวซ้ำมื้อนี่ว่าบุญเดียวบ่หน่อย คือย่านมัน ไปผ้าเมียนเอง
บนไว้ได้ยังมักยังผลนะครับ อ่าเอาบั้งไฟมาถวายยาปู
ซ้ำนี่ไปแล้วว่ากลัวเฝ้ากลัว
ปูกวนแสนครับบ้านบัวหลวง อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เยี่ยมที่กัน
บอกหัวเขียว โอ้บังไฟเราล้างจะมีกายเราบอกให้เบิ่งนี่นี่
ป้าคือเอาไว้โดนนะ แต่ว่าขึ้นดีเลยว่าหั่น
ไม่ไม่กระรอกว่าว่าเสียไป
เอาเอาไปเอาไปจุดเปลี่ยนไว้สักไข่เนาะ ไปเปลี่ยนสักไข่วัน
ขึ้นดีขึ้นขึ้นงามอยู่ครับ
เออ เดี๋ยวดิ นี่นั่งโดด
ก่อนตั้งตาว่า
คือบอกมาสวดนำนำโดดเลย
หนุ่มใจหนุ่มใจ
มัดแล้วโดดเลยว่าสวดฉันนี่เลย
ปุ่มด้วยกันทีละสอง บางหัน
มันไหลอยู่ทั้งพื้นคือขึ้นคือกี่เดือน
เลี้ยวหรอ
นี่ยังรอคิวอยู่หลายนะครับบั้งไฟ แปดสิบเมตรสามสิบ หลังจากนั้นสวยมากก็จะเป็นบั้งไฟใหญ่นะครับเป็นบั้งไฟแสนนี่สามฐาน บั้งไฟใหญ่ประมาณสี่สิบนะครับสี่สิบบั้ง อืมรอความพร้อมนะครับ เตรียมสายไฟในการช็อต ที่อยู่ข้างบนนั่นเป็นเม็ดสามสิบนะครับ
เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบสองสามสี่ทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ
นี่เป็นย่างดัวครับ เตรียมพร้อมแล้วครับเป็นย่างดัว บ้านยางดอครับ อ้าตัว
ไอ้จอยบ่อยู่
นี่บ้านเตือไทยครับ อยู่ซ้ายสุดนี่ครับบางน้อย มันยังดอไปแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ทุกปีนะครับ ในช่วงเช้า บั้งไฟจุดถวายนะครับ เป็นบั้งไฟน้อย แปดสิบเซนแล้วก็เม็ด สามสิบ จะจุดในช่วงเช้า ในบุญประเพณี บุญบั้งไฟบ้านบัวหลวงนะครับ เนี่ยบ้านเตือไทยพร้อมแล้วนะครับ
เช็คเช็คทดสอบ
เพื่อไทย
ทดสอบเช็คเช็ค
บ่ดีปานใดนะครับ อยากออก
เช็คทดสอบ
ลำดาบแล้วครับแต่ว่าก็ยังดันได้อยู่ครับ โอ้ เจิดไปอีกคุณ
หนึ่งสองสามสี่
ยังดันไปอีกครับ
ทดสอบ
เบิ่งเลขได้ครับนะ
ของแก
เจ้ายอดสิ โอ้อย่าปุ๊บโป๊ใส่ตัว
เออเพิ่นละเฮ็ด นี่ละสูตร เออเพิ่นนี่ นี่ละสูตรโน่น สูตรโน่น บ่มันธรรมดากูโกยืนพร้อมเดียวนี่
โอ้ย
เอาไปเลยบ่ได้
ตัดไม่อยู่ขาดกันไม่สดคือหัวมันหลุมสด เอาลงหันแล้วก็จ่อยอดไว้ น้ำจะเผากินหลายแล้ว มึงไปแล้วก็ ไปแล้วพ่อใหญ่จ้อยติ พ่อใหญ่จ้อย เจ้าไปหยังหาหัวบ่ เตี้ย
เจาะเจาะไปเลยวะ
ล่างกันโดนอยู่ที่
เออเจาะแค่หยอดไปเลย
เราเลี้ยวเด้นี่สิปล่อยซั่นเด้
ปล่อยแล้ว ขอตีนยันเลย เสียขาดในร่มลงอีกกูเบิ่งนี่
เราสิเฮ็ดให้มันนั่งบ่นั่น
แม่นระวังมันค่อยระวังมันจะแห้ง ไปหัวเสียก็เศร้านอกกู
ฟังมาจอดเดียว
เอาเจริญอาหารแล้วก่อน
นอนไปก็ได้
มันมันนะ
นี่เนี่ยเขาว่ายาก้อนอาหารก็เป็นยาน้ำ
เป็นยาน้ำบำรุงเลือดเนาะ สูดฉีดทันทีเลยดีกว่า
นั่นเราเลี้ยวเราเราสิมีแต่สิช็อตนั่นเด้นะ
ก็ใส่
ห่วยเออเมื่อไหร่วะเฮ้ยเลี้ยง มันต้องล้างที่โดนเนี่ยอุ้ยเห็นทั้งทีละ
เราห่วงมาแต่คุณบริยินเร็วกว่านี้
อาจารย์เราสิเฮ็ดเองนี่เห็นบ่เราเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองนี่ว่างั้น
หมอแบตเขา
เด้
เออ
เฮ็ดยามใดคือเร็วแท้
จอจอจอ
แบตแบตเขาไปสุด
บ่ได้นั่งลงพร้อมบ่
บ่ตบมือไว้อย่าไปไหนพุ่นล่ะ นี่เอาแบบนี้
พูดนะว่าป้าสายไฟเฮาสายไฟสองเส้นพอโอ้หมอแบตตั้งอยู่สุดตัน
ไม่ยังอีฟ้าก็ลอยต่ำเลย
มือมันสิลายตายน้ำนี่ นี่แถวทั้งคู่นี่ที่เชิงคู่นี่
อัน
พอเที่ยวไปยังอยากไป
อันเสยเสยหัวเฮาเว้ยเว้ย
เอา
ไล่สายแล้วสาวอย่างเดียวเด้อพ่อใหญ่แดง
เออปวดดูเลยเลย
โอ้ยอะไรยังมากระดอกกระเดีย
ไม่แห้งกันจะไปยังเจ้า เนี่ยในสอกเอาแต่หยอด ยอดเพิ่นบ่ถอยต่อเด้
ดึงไปเลย
บ่ถอยมันแห้ง
ล่างเลยบ่นี่
บอกเราไม่รอด
เอาเลย
ล่างไว้ทาเลย
ล่างทาล่างทา
ไปไปถอย
แล้วก็มา
แล้วไปพอบาดนี้
มานี่หายดียากอีก
บ่ต้องล่างรับตัวถอยต่อ
ตะกี้ตะกี้มีมีมีบัวพันธุ์แน่นอนบ่บัวพันธุ์
จุดห้าเส้นก็บ่ผิดบ่ล่าง ล่างแต่ยอด
ไปแล้วครับแฟนครับผมแบกไปแล้วบางหนึง
พายักษ์นองรำราชาเอวเสียงพิณแคนโดดงเข้าตีระมงมงมง เสียงบทเพลง
นี่ทีมงานนี่ สิบกว่าบังนะครับ เหลืออีก สองสามบัง
กระลอก กระลอกเขาก็มา แม่ตัวรถไม่หานั่น สีกวางท้องเพิ่น
ประชาชนแห่ไหล ร่วมใจจัดงานน้ำทำนาฟ้าฝนไม่ดี ก็ปีนี้มีน้ำทำนา บั้งไฟให้ทะยานขึ้นฟ้า บวงสรวงเทวา องค์พระยาแทนเสียงบั้งไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทฝนเท บั้งไฟใหม่ขึ้นฟ้าเอาฝนลงมาลงตมลงตม ตมลงตมลงตมบั้งไฟสุขสมมารมเฮฮา บั้งไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทลงมา ให้เทลงมาลงมาลงมาให้หน้าน้ำหงน้ำหงน้ำหงให้ทุ่งน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกให้มีน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกฝนบนฟ้า จากพระยาแท้
เปิดเรียบร้อยโช้คเปิดแต่สตาร์ทไม่ติดเครื่องสองทีนะครับทำทุกอย่างแล้วสตาร์ทไม่ติด
บังต่อไปนี่บังแฟนครับผมนะครับเป็นผู้ล่าง นี่ผู้นี่เอาจงเนี่ย อ่านี่ครับนี่เอาจงล่าง เอาจงเอาจงแนมแนมแนม บ่แม่นตัวนี้ ยังบ่แม่นครับ เอ่อคนเสือดำเป็นผู้ช็อตนะครับ
โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงไปแรงก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากมาโดนโอ้ฮะโอ้ละนอ โอ้ละนอ ดินยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องเฮายังเฮายังน้องเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็ทราบมายามมันบ้านมันได้โอ้ฮะโอ้ละนอโอ้ฮะโอ้ละนอจากเมืองที่วุ่นวายสถานมาโอบกอดความหลังที่เรายังคุณที่เรายังไม่ลืมมาโอบ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟไว้ฝนมันตกตอนฝนฟ้าไว้ฝนมันตกตก
เอาจง
ได้เป็นด้วยโอ้ยโอ้ยบังไฟเป็นนี้โอ้โอ้ฮะโอ้โอ้ฮะ
เอาจง
กลับคืนมามันน้ำกันสักครั้งกลับคืนมาแล้วน้ำกันสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้ฮะโอ้ฮะ เสียงดนตรีตีกลองพายักทำนองลำไหลสายเอวเสียงแค่กระดงของปีระวงทุ่งทงทุ่งวง เสียงบทเพลงโหระวงลีลาทำนองเสียงบุญเสียงบุญ บุญบังไฟขึ้นฟ้ามารอมีห้าเสียงบุญบังไฟโอ้ฮะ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 โอ้
บังว่าหันจูดแล้ว
ฮะโอ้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  เฮ้เฮ้ ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงานบุญงาน
เดี๋ยวไปใกล้ครับ
งานบุญ
โอ้ควนมาทางนี้ครับ เราเบิ่งเม็ดสามสิบอยู่ด้านบนเลยครับ แต่งตัวโดนๆนะครับ พร้อมแล้วครับ โอ้ดีของเพิ่นนี่ดีครับ
พอเราเดี๋ยวละเมื่องอกกินน้ำมาแก้มเจ้าคนนี้แก้มน้องเขาเอ็นแก้มไปเลยแก้มน้องเขาเอ็นแก้ม เมียงามต้องหาเงินเก่งเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มที่เล่นที่ห้อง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 และหนักไอสิตู้บ่เศร้าและหนักไอสิตู้บ่เศร้าที่เด็กแก้มเจ้าไอสิตู้บ่ซอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้คะแนนแล้วมันไม่อายแก้มผัวบ่อยผัว
เลี้ยวแล้วครับทีมงาน
ผัวบ่อยผัวนอกใจ
เดินทางกลับแล้วครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าบั้งนะครับ
มันนั้นคือว่าจะได้หาหมอดอก การดอกแก้มเพื่อบ่สำคัญการดอกแก้ม
เอาขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ย